สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่องของเรา วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับ กับ 10 อันดับสิ่งเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ และที่สำคัญ จนถึงทุกวันนี้ วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถให้คำอธิบายที่ชัดเจนได้ ใครที่ชอบเรื่องลึกลับ เตรียมตัวขนลุกซู่ได้เลยครับ ไปดูกัน อันดับที่ 1 ขอเริ่มด้วยเรื่องคลาสสิกที่หลายคนคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ ปรากฏการณ์ผี หรือการปรากฏตัวของวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว เชื่อกันว่า พวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในโลกของเรา อาจจะด้วยเหตุผลบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความผูกพัน สถานที่ หรือภารกิจที่ยังไม่สำเร็จ แม้จะมีการอ้างว่า พบเห็น ถ่ายภาพ หรือแม้กระทั่งบันทึกเสียงได้ แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่น พอมายืนยันเรื่องนี้ได้ ใครเคยเจอประสบการณ์หลอนๆบ้าง ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ มาต่อกันที่อันดับ 2 กับเรื่องที่ทำให้หลายคนตื่นเต้น นั่นคือ UFO และสิ่งมีชีวิตนอกโลก การพบเห็นวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ หรือ UFO ยังคงเป็นปริศนาที่ถกเถียงกันอยู่ บางก็ว่าเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรืออากาศยานที่ไม่สามารถระบุได้ แต่ก็มีหลายคนที่เชื่อว่า นี่คือยานพาหนะของสิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์อื่นที่มาเยือนโลกของเรา แม้จะมีการกล่าวอ้างและภาพถ่ายมากมาย แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง อันดับที่ 3 พาไปสำรวจป่าลึกและเทือกเขาสูง กับบิ๊กฟุต เยติ และสัตว์ประหลาดในตำนานอื่นๆ เรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายลิง หรือมนุษย์ขนดก ยังคงเป็นที่น่าสนใจ มีการอ้างว่าพบร่องรอย หรือแม้กระทั่งเห็นตัว แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถนำซาก หรือหลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจนมายืนยันการมีอยู่ของพวกมันได้ อันดับที่ 4 เข้าสู่โลกของพลังงานที่มองไม่เห็น กับปรากฏการณ์ทางจิต ไม่ว่าจะเป็นการอ่านใจ การหยั่งรู้ การเคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยพลังจิต หรือการทำนายอนาคต เป็นความสามารถที่หลายคนเชื่อว่ามีอยู่จริง และมีการทดลองต่างๆ เพื่อศึกษาเรื่องนี้ แต่จนถึงปัจจุบันกลไกการทำงานของปรากฏการณ์เหล่านี้ ก็ยังเป็นปริศนาที่รอการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ อันดับที่ 5 กลับมาที่เรื่องหลอนๆอีกครั้ง กับบ้านผีสิงและการสิงสู่ เรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ที่มีประวัติความรุนแรง หรือโศกนาฏกรรม มักถูกเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ นอกจากนี้ ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับการที่วิญญาณร้ายเข้าควบคุมร่างกายของมนุษย์ แม้จะมีเรื่องเล่ามากมาย แต่การพิสูจน์เรื่องเหล่านี้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทาย อันดับที่ 6 พาไปที่สกอตแลนด์กับตำนานของสัตว์ประหลาดทะเลสาบล็อกเนส หรือเนสซี สิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่ ที่เชื่อกันว่าอาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนส มีภาพถ่ายและคำให้การของผู้ที่อ้างว่าเคยเห็นมันมากมาย แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือ มายืนยันการมีอยู่ของเนสซีได้ อันดับที่ 7 พบกับความลึกลับบนทุ่งนา กับวงกลมปริศนาบนทุ่งข้าวสาลี รูปแบบที่ซับซ้อนและสวยงามเหล่านี้ ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันในทุ่งข้าวสาลีทั่วโลก หลายคนเชื่อว่านี่คือผลงานของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ที่พยายามสื่อสารกับเรา แต่ก็มีทฤษฎีอื่น ๆ ที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ เช่นการกระทำของมนุษย์ แต่ถึงอย่างนั้นที่มาและวิธีการสร้างวงกลมเหล่านี้ ก็ยังคงเป็นปริศนา อันดับที่ 8 เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นและความตาย กับประสบการณ์ใกล้ตาย หรือ NDEs ผู้ที่เคยเผชิญกับภาวะที่ใกล้เสียชีวิต มักเล่าถึงประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน เช่นการเห็นแสงสว่าง การออกจากร่าง หรือการได้พบเจอกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นจิตวิญญาณ แม้ว่าจะมีหลายทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่พยายามอธิบาย แต่ประสบการณ์เหล่านี้ก็ยังคงเป็นเรื่องลึกลับและน่าอัศจรรย์ อันดับที่ 9 มาที่ปรากฏการณ์ทางเสียงที่น่าพิศวง กับ The Hum หรือเสียงฮึมต่ำๆ ที่มีรายงานการได้ยินในหลายพื้นที่ทั่วโลก ที่น่าแปลกคือ มีเพียงบางคนเท่านั้นที่สามารถได้ยินเสียงนี้ และแหล่งที่มาของเสียงก็ยังคงเป็นปริศนา บ้างก็ว่าเป็นเสียงจากธรรมชาติ เสียงจากเครื่องจักร หรือแม้แต่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้าย อันดับที่ 10 กับตำนานจากแถบละตินอเมริกา นั่นก็คือ สัตว์ประหลาด ชูปาคาบรา หรือนักดูดเลือดแพะตามชื่อของมัน มีรายงานการพบเห็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะประหลาด และการตายอย่างลึกลับของปศุสัตว์ ซึ่งเชื่อกันว่าถูกชูปาคาบราโจมตี แม้จะมีการพบซากสัตว์ที่ถูกโจมตี แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าชูปาคาบรามีอยู่จริงหรือไม่ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 10 อันดับสิ่งเหนือธรรมชาติที่ยังไม่มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ โลกของเรายังมีเรื่องราวลึกลับอีกมากมาย ที่รอให้เราค้นหาและทำความเข้าใจ บางทีในอนาคตวิทยาศาสตร์ อาจจะสามารถไขปริศนาเหล่านี้ได้ก็ได้ ใครมีความคิดเห็น หรือเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ